สวัสดีครับ พ้อกันมื้อนี้ครับ บรรยากาศหลังจากที่ฝนตกเซาใหม่ๆ ครับ พาพี่น้องมาเข้าป่าหาหน่อไม้เช่นเคยครับ หลังจากที่บ่ได้มาหาหลายมื้อแล้วครับ เพราะว่าผมคาลงนาอยู่นะครับ ดำนาเพิ่งแล้วนะครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ ว่าบ่ได้มา 3 มื้อแล้วหน่อไม้มันสิใหญ่ปานใด สิมีหน่องามๆ บ่ครับ ไปลุ้นไปเบิ่งกันครับ เป็นป่าเก่านะครับ ไปหม่องอื่นก็บ่ค่อยมีหรอกครับ หน่อไม้ก็ได้ไปบ้านอื่นนะครับ มาหม่องนี้นะครับ หากินแถวบ้านนี่นะครับ ป่าเก่าป่าเดิมนะครับ พู้นนะ แต่มาเทื่อใดนี่บ่เคยมีคำว่าผิดหวังนะครับ โอ้ย อาญะสิน ฝนตกเซาใหม่ๆ เลยครับ เมื่อคืนนี้บ้านผมฝนตกแฮงครับ หลังจากที่ฝนบ่ตกหลายมื้อเนาะ เอาได้เบิดเลยครับอยู่นี่ ฝากหน่อไม้ส้มผมแหน่เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ ฝากไว้นะครับ พี่น้องท่านใดสนใจนะครับ ผมสิถิ่มไอดีไลน์ไว้ข้างล่างนะครับ หรือว่าโทรมาก็ได้ครับ เดี๋ยวผมสิฝากเบอร์โทรไว้ข้างล่างนะครับ นี่สามหน่อครับ งามปานหยัง ไปครับ ครับ ตอนที่มาทีแรก อาทิตย์บางยานะครับ น้ำแห้งแล้วนะครับ เริ่มแห้งแล้ว วันนี้น้ำขึ้นมาหลายครับ นี่หน่อนี่ หน่อนี่งามอยู่นะครับ แต่บ่เอามันน้อยโพด ไปยากแท้ นี่ครับ หน่อใหญ่เลย ตัดเลยครับผม มาครับ กระสอบมันจะลำบากกว่าถุงพายนะครับ เพราะว่าผมถือกล้องยากนะครับ นี่เบิ่งทางนี้ครับ นี่หน่อหนึ่ง อยู่ข้างในนี่หน่อใหญ่เลย พู้นหน่อหนึ่ง นี่เลยครับ ปั๊บ หน่อนางดินครับ หน่อนางดินงามๆ ครับ หน่อนี้บ่เอา เบิ่งหม่องนี้ครับ หนึ่ง สอง แล้วก็สามหน่ออยู่ทางนี้ครับ มีแต่หน่อใหญ่ๆ ยุงหลายครับ ฝนตกเช้าเนาะ ยุงออก มีเด็กน้อยคนหนึ่งครับ อายุ 14 ปี หาหน่อไม้ หาหน่อไม้ภูนะครับ แต่ว่าแฮ่งไปหลงป่า แต่ว่าตอนนี้ก็เห็นแล้วล่ะครับ 14 ปีเนาะ เข้าป่าหน่อไม้ผู้เดียว เก่งอยู่เด้ครับเด้ เข้าคนเดียวเด็กน้อย เหี่ยงามๆ ครับ เกาะนี้คือหลายหน่อแท้ นี่ครับ ขาว มุดดินผู้ยูพี่หนีขึ้นมาอยู่ครับ ชึบ เอ้ย มันหยังล่ะ มันหยังล่ะ เสียงหยังเล่นน้ำ นี่ครับ หน่อนางดินกำลังขึ้นใหม่ครับ น่าจะเป็นงูเล่นน้ำนะครับเมื่อกี้ นี่ นี่ครับ หน่อนี้งามอีหลี นี่ แข็งไป ลายครับ ลายงาม นี่ครับ เฮ้ย สองหน่อนี่คือเกิดดีแท้ เกิดคู่กันงามดีแท้ อ่อนคักแท้ นี่ ยังถืกฝนแฮงหลายครับ ป๊าดครับพี่น้อง เบิ่งหม่องนี้ครับ ว้าย ผมว่ามันผมตาลาย <laughs> คือหลายแท้ ทางนั้นคนก็กำลังดำนาครับ เว้าแฮงแน่บ่ได้ อันนี้เต็มเลยครับ พุ้นน่ะ เบิ่งอันนี้นะครับ ลายคือกันสามหน่อเลย พี้ เต็มเลย มีจักหน่อบุนี่ หลายหน่ออยู่ครับ เจ็ดแปดหน่อมันบัดนี้ มาครับ ตัดเลย หม่องนั้นผมขุดออกนะครับ ขุดให้ผมถ่ายรูปหน้าปกนะครับ มันค่อยงาม โอ้ หน่อบักอ่อนครับ หน่อนี้เด้อ งามครับ วางก่อน ห้าหน่อแล้วครับ หกหน่อ นี่อันหนึ่งเห็นบ่ครับ จักเห็นบ่เห็นครับ อีกหน่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดหน่อครับ ตรงนี้ อยู่เลิกแท้ เดี๋ยวอ้อมไปเอากอนั่นนะครับ อ้อมไปเอาหน่อนั่นนะครับ สามหน่อ นี่ครับ โอ้ เมื่อย เข้ามาในนี่นะครับ สองหน่อนี่โคตรงามเลยครับ พุ้นล่ะ บ่ได้มาหาแป๊บเดียวนะครับ พุ้น เดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวผมสิย่างสายยาวขึ้นไปทางพุ้นนะครับ มื้อนี้ผมฟ้าวครับ เดี๋ยวผมสิไปส่งของอยู่ครับ ค่อยพ้อกันมื้อหน้าครับ เอ้า เบิ่งเอาหน่อนี่สองหน่อสุดท้ายครับ แดดเริ่มออก ป๊าด อย่างใหญ่เลย นี่ครับ งามใหญ่ โอเคครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ครับ ฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ครับ ค่อยพ้อกันคลิปหน้าครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดแชร์ กดไลค์นะครับ เพื่อจะบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ แต่ละมื้อแต่ละคลิปครับ พุ้นนะ โอ้ย เดี๋ยวผมสิได้ไปเอากระสอบแล้วก็ย่างมาไล่เก็บหน่อไม้อยู่นะครับ หลายกองอยู่ เอาครับ ฝากหน่อไม้ส้มผมไว้นำแหน่เด้อครับเด้อ พี่น้องท่านใดสนใจนะครับ ถิ่มลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ กับเบอร์โทรนะครับ ให้พี่น้องแตะเข้ามาที่ลิงก์ครับ แล้วก็ส่งสติกเกอร์อิหยังมาหาผมก็ได้ครับ เดี๋ยวผมสิตอบกลับไปครับ เอา ค่อยพ้อกันมื้อหน้าครับ สวัสดีครับ